คุณผู้ฟังคะ ลองนึกภาพตามนะคะ เสียงระเบิดดังสนั่นกลางดึกเลยค่ะ แล้วก็มีเปลวไฟสีส้มแดงนี่พุ่งขึ้นฟ้าเลย มองเห็นแต่ไกล ลึกเข้าไปในเขตดอนบาสที่รัสเซียควบคุมอยู่
ครับ เป็นภาพที่เอ่อส่งพลังมากนะครับ แล้วมันก็บอกเล่าเรื่องราวสำคัญเลยคือ ปฏิบัติการโดรนครั้งใหญ่ของยูเครน
ค่ะ
ที่เขาตั้งใจโจมตีคลังอาวุธ แล้วก็ศูนย์โลจิสติกของรัสเซีย ในเมืองโดฟซันสค์ที่ลูฮันสค์นะครับ เหตุการณ์นี้เกิดช่วงต้นเดือนพฤศจิกาปี สองพันยี่สิบห้า
เหมือนเป็นการโจมตีที่หวังผลมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ เป้าหมายชัดเจนคือต้องการตัดเอ่อเส้นทางลำเลียงหลักที่ส่งอาวุธ ส่งเสบียงไปให้แนวรบสำคัญสำคัญทางตะวันออกของรัสเซีย
ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันนะคะ แหล่งข้อมูลที่เราดูมาเนี่ยชี้ว่ามันไม่ใช่แค่การโจมตีธรรมดา แต่เป็นการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของโดรนพิสัยไกลที่ยูเครนพัฒนาขึ้นมาเองด้วย
ถูกต้องครับ แล้วเอ่อเพื่อให้เข้าใจว่าทำไมมันสำคัญ เราต้องดูภาพรวมของพื้นที่นิดหนึ่ง คือแคว้นลูฮันสกาเนี่ยเป็นเหมือนเสาหลักหนึ่งในสองต้นของภูมิภาคดอนบาสเลย
อ๋อ ค่ะ
มีความหมายมากทั้งเชิงสัญลักษณ์ ทั้งเชิงยุทธศาสตร์สำหรับรัสเซียนะครับ เขาใช้เป็นฐานเป็นเส้นทางลำเลียงมาตั้งแต่เอ่อปี สองพันสิบสี่ โน่นแล้ว แล้วก็แน่นอนปี สองพันยี่สิบสอง เขาก็ผนวกดินแดนไป
แล้วตัวเมืองโดฟุซันสกัสเองล่ะคะ ทำไมถึงเป็นเป้าหมายสำคัญขนาดนี้
โดฟุซันสกัสนี่อยู่ในจุดที่เอ่อสำคัญมากครับ คือมันอยู่ใกล้ชายแดนรัสเซียเลย
ค่ะ
ทำให้มันกลายเป็นเหมือนศูนย์กลางขนส่งกระจายยุทโธปกรณ์โดยธรรมชาติไปเลย ไม่ว่าจะเป็นกระสุนปืนใหญ่เชื้อเพลิงเสบียงต่างๆ ที่มาจากรัสเซียโดยตรงเลย ก่อนจะส่งไปแนวหน้า
อ๋อ เหมือนเป็นฮับเลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ การที่ยูเครนส่งโดรนข้ามระบบป้องกันเข้าไปได้ แล้วโจมตีลึกถึงใจกลางแบบนี้ได้เนี่ย อันนี้เป็นการส่งสัญญาณที่เอ่อชัดเจนแล้วก็แรงมากว่าพื้นที่ที่รัสเซียคิดว่าปลอดภัยเป็นหลังบ้านตัวเองเนี่ยมันไม่ปลอดภัยแล้วนะ
ท้าทายกันน่าดูเลยนะคะ งั้นเรามาดูรายละเอียดกัน เป้าหมายจริงๆที่เขาโจมตีคืออะไรคะ
จากข้อมูลที่มีนะครับ เป้าหมายหลักๆ เลยคือคลังเก็บอาวุธขนาดใหญ่มาก คาดว่าข้างในเนี่ยมีทั้งกระสุนปืนใหญ่เยอะมาก ซึ่งอันนี้เป็นหัวใจหลักในการยิงของรัสเซียเลย
ค่ะ ปืนใหญ่รัสเซียขึ้นชื่อเรื่องจำนวนเยอะอยู่แล้ว
ใช่ครับ แล้วก็มีรายงานด้วยว่าอาจจะมีพวกขีปนาวุธขนาดกลาง แล้วก็ยุทโธปกรณ์อื่นๆ อีกเยอะ ซึ่งทั้งหมดนี้สำคัญมากกับการรบในดอนบาส โดยเฉพาะตรงจุดที่ยังสู้กันหนักๆ อย่างอาฟดีฟกา บักมุด หรือแนวรบโปฮาสนา
การทำลายคลังนี้ก็คือกระทบการรบตรงนั้นโดยตรงเลย
แน่นอนครับ กระทบความสามารถในการรบของหน่วยทหารรัสเซียในพื้นที่เลยครับ
แล้วอาวุธที่ยูเครนใช้ล่ะคะ โดรนที่ว่านี่มันเป็นยังไงมีข้อมูลอะไรบ้างคะ
อันนี้น่าสนใจมากครับ คือยูเครนเขาใช้โดรนพิสัยไกลรุ่นใหม่ที่เขาพัฒนาเองเลยนะครับ
พัฒนาเองเลย
ครับ แหล่งข่าวบอกว่าบินได้ไกลกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตรเลยนะ
โห ไกลมาก
ซึ่งมันก็ไกลพอที่จะบินจากพื้นที่ยูเครนเข้าไปโจมตีเป้าหมายลึกๆ ในเขตที่รัสเซียยึดครองได้สบายๆเลย แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือ ระบบนำทางมันเนี่ยเออมันซับซ้อนเป็นแบบผสมผสาน
ผสมผสานยังไงคะ
คือใช้ทั้งสัญญาณดาวเทียม จี พี เอส ที่เรารู้จักกันดี ร่วมกับระบบนำทางด้วยภาพ หรือ Visual Navigation
ระบบนำทางด้วยภาพมันทำงานยังไงคะ แล้วมันช่วยหลบการป้องกันของรัสเซียได้ดีขึ้นหรอคะ
ระบบ Visual Navigation หรือบางทีก็เรียกว่า ที อาร์ คอม หรือ ดี เอส เอ เอ็ม ซี ในเวอร์ชันที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก หลักการมันคือเอ่อโดรนมันจะมีภาพถ่ายหรือแผนที่ดิจิทัลความละเอียดสูงของพื้นที่เป้าหมายแล้วก็เส้นทางบิน เก็บไว้ในตัวมันเอง
ค่ะ
แล้วมันก็ใช้กล้องสแกนภูมิประเทศจริงข้างล่าง เทียบกับข้อมูลที่มันมีอยู่ เพื่อดูว่าตัวเองอยู่ตรงไหน แล้วก็ปรับเส้นทางบินไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ข้อดีหลักๆ เลยคือ มันทำให้โดรนบินต่อไปได้ แม้ว่าสัญญาณ จี พี เอส จะโดนกวนหรือโดนตัดขาดจากระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือ อี ดับเบิลยู ของรัสเซีย ซึ่งอันนี้เจอบ่อยมากในสนามรบยูเครน
แปลว่าต่อให้รัสเซียกวน จี พี เอส โดรนก็ยังไปต่อเองได้ สุดยอดเลย แล้วเบื้องหลังการวางแผนล่ะคะ การจะส่งโดรนล้ำๆแบบนี้เข้าไปลึกขนาดนั้นได้ มันต้องวางแผนกันสุดยอดแน่ๆ
แน่นอนครับ อันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย เป็นผลจากการวางแผนที่รัดกุมมาก แล้วก็เป็นความลับสุดยอด มีรายงานว่าเป็นการทำงานร่วมกันของหน่วยงานความมั่นคงหลักของยูเครนเลย คือ เอส บี ยู หรือหน่วยความมั่นคง กับ จี ยู อาร์ หน่วยข่าวกรองทหาร
สองหน่วยงานหลักมาทำงานร่วมกันเลย
ใช่ครับ เป็นการผนึกกำลังที่น่าสนใจมาก ระหว่างหน่วยความมั่นคงภายในกับข่าวกรองทหาร
แล้วเขาหาข้อมูลวางแผนกันยังไงคะ ถึงได้แม่นยำขนาดนี้
กระบวนการข่าวกรองนี่สำคัญสุดๆ เลยครับ เขาใช้ข้อมูลจากหลายทางมาก ทั้งภาพถ่ายดาวเทียมความละเอียดสูง ทั้งจากดาวเทียมพาณิชย์ ดาวเทียมสอดแนม
ค่ะ
การดักฟัง ดักจับสัญญาณสื่อสาร สัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ของรัสเซีย แล้วก็น่าสนใจว่ามีรายงานว่าได้ข้อมูลจากเครือข่ายพลเรือนที่สนับสนุนยูเครนในพื้นที่ด้วยนะครับ
อ๋อ มีคนในพื้นที่ช่วยให้ข้อมูลด้วย
ครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็เอามาวิเคราะห์ละเอียดเลย เพื่อดูว่าคลังอาวุธอยู่ตรงไหนแน่ ประเมินว่ามีอาวุธอะไร ปริมาณเท่าไหร่ แล้วก็หาช่องโหว่ของระบบป้องกันภัยทางอากาศรัสเซียในแถวนั้น
แล้วทำไมต้องเลือกโจมตีตอนกลางดึกคะ
กลางดึกนี่มีข้อได้เปรียบเยอะครับ อย่างแรกเลยคือ ช่วยลดโอกาสที่โดรนจะโดนเห็นด้วยตาเปล่า
ค่ะ
แล้วก็ระบบตรวจจับบางอย่าง เช่น อินฟราเรดหรือเรดาร์บางประเภทเนี่ย อาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่ตอนกลางคืน แล้วก็อีกอย่างคือ โจมตีตอนที่ทหารส่วนใหญ่พักผ่อน มันก็ลดโอกาสการตอบโต้ทันที แล้วก็สร้างความตื่นตระหนกได้มากกว่า
ผลลัพธ์ที่ออกมาก็ดูจะสำเร็จตามแผนเป๊ะเลยนะคะ ภาพจากโดรนจากข่าวต่างๆ นี่คือไฟไหม้ใหญ่มาก เสียงระเบิดดังต่อเนื่องนานเลย
ใช่ครับ ลักษณะเปลวไฟที่มันรุนแรงแล้วก็เสียงระเบิดที่ดังตามมาเป็นระลอกระลอก ที่เรียกว่า secondary explosions อะครับ
ค่ะ
อันนี้บ่งชี้ชัดเลยว่าเป้าหมายคือคลังเก็บวัตถุระเบิดหรือกระสุนจำนวนมากจริง ๆ การระเบิดต่อเนื่องนี้เกิดจากกระสุนในคลังเอง โดนความร้อน โดนแรงกระแทกจากการระเบิดแรก แล้วก็ระเบิดตามกันไปเป็นลูกโซ่ ยิ่งทำให้เสียหายหนักขึ้น คุมไฟยาก ประเมินความเสียหายทันทียากมาก
เสียหายมหาศาลขนาดนี้มันต้องส่งผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์การทหารแน่นอนเลย ฝั่งรัสเซียโดนไปหนักแค่ไหนคะ
หนักมากครับ นักวิเคราะห์หลายคนใช้คำว่า เหมือนตัดเส้นเลือดของสมรภูมิเลยนะ
โห
ลองนึกภาพว่าคลังระดับนี้อาจจะมีกระสุนปืนใหญ่ พอให้กองพันปืนใหญ่หลายกองพันยิงได้เป็นสัปดาห์สัปดาห์หรืออาจจะเป็นเดือนๆเลยนะครับ
ค่ะ
การเสียครั้งนี้ก็คือขาดแคลนอำนาจการยิงสนับสนุนแบบฉับพลันเลย โดยเฉพาะตรงจุดที่สู้กันหนักๆ
มันส่งผลกับหน่วยรบที่แนวหน้าโดยตรงเลยเหรอคะ
โดยตรงและรุนแรงเลยครับ หน่วยทหารราบที่กำลังบุก หรือกำลังตั้งรับ แถวอับดิกาฟกาหรือบักมุดเนี่ยเขาต้องพึ่งการยิงสนับสนุนจากปืนใหญ่อย่างต่อเนื่อง พอไม่มีกระสุนความได้เปรียบก็ลดลงทันที
อาจจะต้องหยุดบุกหรือแนวรับอ่อนแอลง
ใช่ครับ เสี่ยงโดนยูเครนตีโต้กลับมากขึ้น แล้วผลกระทบนี้อาจจะนานกว่าที่คิดนะครับ เพราะกว่าจะหากระสุนใหม่มาเติม มาขนส่งมาเนี่ยใช้เวลา
นอกจากเรื่องขาดอาวุธแล้ว มันกระทบแผนอื่น ๆ ของรัสเซียด้วยไหมคะ
แน่นอนครับผลกระทบตามมาคือรัสเซียต้องทบทวน ต้องปรับแผนส่งกำลังบำรุงทั้งหมดเลย เป็นไปได้สูงว่าเขาจะต้องย้ายคลังอาวุธหรือศูนย์โลจิสติกส์ที่เหลืออยู่เนี่ยให้ถอยลึกเข้าไปในรัสเซียมากขึ้น หรือห่างจากแนวหน้ามากขึ้น
เพื่อลดความเสี่ยงโดนโดรนโจมตีอีก
ถูกต้องครับ แต่การย้ายให้ลึกเข้าไปเนี่ยมันก็สร้างปัญหาใหม่ตามมาอีก
ยังไงคะ
อย่างแรกเลย ระยะทางขนส่งไปแนวหน้ามันก็ไกลขึ้น เสียเวลามากขึ้น ใช้ทรัพยากรขนส่ง เช่น รถบรรทุก รถไฟมากขึ้น ซึ่งพวกนี้ก็มีจำกัด แล้วก็อาจจะโดนโจมตีระหว่างทางได้อีก
ค่ะ
อย่างที่สองคือ เส้นทางลำเลียงที่ยาวขึ้น ก็เสี่ยงโดนซุ่มโจมตี โดนโดรนเล็กๆโจมตี หรือโดนวินาศกรรมได้มากขึ้น สรุปคือมันทำให้ระบบโลจิสติกส์รัสเซียเปราะบางซับซ้อนกว่าเดิม
แล้วต้องมีรายงานด้วยว่ารัสเซียต้องเสริมกำลังป้องกันภัยทางอากาศในพื้นที่หลังบ้านเพิ่ม
ใช่ครับ มีรายงานว่าต้องเคลื่อนย้ายระบบป้องกันภัยทางอากาศมาเพิ่ม เพิ่มการลาดตระเวนทั้งทางอากาศ ทางพื้นดิน แถวชายแดน หรือใกล้ๆฐานทัพคลังอาวุธสำคัญอื่นๆ
เป็นการตอบสนองโดยตรงเลย
ครับ แสดงว่ารัสเซียรู้แล้วว่ามีภัยคุกคามใหม่นี้ พยายามจะอุดช่องโหว่ แต่การทำแบบนี้ก็เป็นการดึงทรัพยากรป้องกันภัยทางอากาศที่มีค่า ออกมาจากแนวหน้าหรือพื้นที่สำคัญอื่นๆ ซึ่งก็อาจจะไปสร้างจุดอ่อนที่อื่นแทนได้อีก
เหมือนไปสั่นคลอนความรู้สึกปลอดภัยในพื้นที่ที่รัสเซียเคยคิดว่าคุมได้หมดแล้วนะคะ
ชัดเจนเลยครับ ผลทางจิตวิทยานี่สำคัญไม่แพ้กันเลย การโจมตีครั้งนี้มัน